คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงดูสดใสอ่อนเยาว์แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คำตอบไม่ได้อยู่ที่ครีมบำรุงราคาแพง หรืออาหารเสริมหลากหลายยี่ห้อ แต่มันเริ่มต้นจากสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน นั่นคือ ดี เอ็น เอ ของเราเองค่ะ ดี เอ็น เอ เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของชีวิต มันคือสิ่งที่กำหนดว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีหรือไม่ เราจะดูเด็กหรือแก่ก่อนวัย แต่รู้ไหมคะว่า ดี เอ็น เอ ของเราเสียหายได้จากทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นมลพิษ อาหารที่ไม่ดี หรือแม้แต่ความเครียด แล้ววันนี้คุณได้ดูแล ดี เอ็น เอ ของคุณแล้วหรือยัง ถ้าเราดูแล ดี เอ็น เอ ของเราให้ดี มันก็เหมือนเรากำลังซ่อมแซมเครื่องจักรที่สำคัญที่ทำงานใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดค่ะ การดูแล ดี เอ็น เอ ไม่ได้แค่ทำให้เราดูดี แต่ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ป้องกันโรค และชะลอความแก่ได้จริง เคยได้ยินไหมคะว่า คนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินอาหารที่ดี และนอนหลับเพียงพอ จะมีพลังชีวิตที่เปล่งปลั่ง เพราะทุกสิ่งเหล่านี้ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ที่เสียหายได้อย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับการเติมน้ำมันให้กับเครื่องยนต์ ร่างกายก็จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น ยกตัวอย่างง่ายๆ จากการศึกษาวิจัยพบว่า แค่การกินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ชาเขียว และถั่วอัลมอนด์ จะช่วยลดความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าคุณทำแบบนี้ทุกวัน ลองคิดดูสิคะว่า คุณจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหนในหนึ่งปี สิ่งที่สำคัญคือ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือน เช่น ป่วยง่าย ผิวหมองคล้ำ หรือรู้สึกเหนื่อยล้า มันเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในวันนี้ค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างพร้อมกัน ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ อย่างดื่มน้ำมากขึ้นในแต่ละวัน นอนหลับให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง และเพิ่มผักผลไม้ในมื้ออาหาร อย่าลืมนะคะ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เราสามารถสร้างร่างกายที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในวันข้างหน้าได้ เพราะในทุกสิ่งที่คุณเลือกกิน หรือทุกชั่วโมงที่คุณเลือกดูแลตัวเอง มันคือการลงทุนใน ดี เอ็น เอ ของคุณเอง และนั่นหมายถึงอนาคตที่สดใสและแข็งแรงขึ้น สุดท้ายนี้เราอยากฝากทุกคนไว้ว่าร่างกายของเราเป็นบ้านที่เราต้องดูแลไปตลอดชีวิต ดูแลบ้านหลังนี้ให้แข็งแรง ดูดีและมีพลัง เพราะชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากตัวเราค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว และเริ่มต้นลองหันมาดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ แล้วร่างกายของคุณก็จะพร้อมรับในอนาคตที่สดใส รักขอบคุณค่ะ